สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม มาทำปลากระพงนะครับ ผัดคื่นช่ายนะครับ วันนี้ผมลืมเอาที่ตั้งกล้องมา ภาพมันจะสั่นนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ขออภัยด้วยครับ ใน เครื่องปรุงของเราก็จะมี พริกไทยนะครับ 20 เม็ด กระเทียม 5 กลีบ ขิง 1 แง่งนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยครับ นะครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูจินดา 5 เม็ด หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เราก็จะเอา กระทะตั้งแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอร้อนแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ผัดลงไปเลยครับ พอเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ เต้าเจี้ยวเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงนะครับ พอเต้าเจี้ยวเริ่มหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลากระพงลงไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องคนนะฮะ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ จัดเรียงเสร็จแล้วเติมน้ำลงไปนะฮะประมาณสัก 100 มิลนะฮะ เติมลงไปให้ท่วมเนื้อปลาแล้วก็เอาฝามาปิดนะฮะ ปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีครับ ผมปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะฮะ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลานะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะฮะปลากระพงครึ่งกิโลครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ ต้นหอมคื่นช่ายต้องเยอะหน่อยนะครับ เพราะเวลา เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่นิดเดียวนี่จะมองไม่เห็นผักเลยนะครับ ครับตอนนี้เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วนะครับผมโรยพริกลงไปเลยครับ ชิมรสชาตินะครับให้ออกเค็มนำนะฮะ หวานนิดหน่อยปลาแรมปลาแรมครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นคื่นช่ายนะครับ ต้นหอมคื่นช่ายลงไปนะฮะ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ แล้วเราก็ดับไฟได้เลยครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆอาหารจานด่วนนะครับไวนะครับ
ปลากระพงผัดคื่นช่ายนะครับ พริกแดงจินดา
ซื้อปลามาจากแมคโครให้เขาทำให้เสร็จเลยครับ
รสชาติ เผ็ดร้อนครับ ด้วย
เลาะให้หมดเลยนะฮะ
เครื่องปรุงที่เป็นพริกไทยขิงนะครับ
ไม่เอาก้างเลยครับ
กระเทียมฮะ ตำให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็ผัดนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ